สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาช็อป Rado Central World นะครับ วันนี้พามาชมความสวยล้วนๆนะครับของ Rado รุ่นนี้รุ่น DiaStar Original DiaStar Skeleton นะครับ Ceramos 38 มิล ให้มองด้วยตาของตัวท่านเองก็แล้วกันนะครับว่าสวยขนาดไหน
ไปไหนอะ วิ่งเลยเหรอ
โอ้โห การเดินของตัวเครื่องครับ ดูแล้วเพลินตาเลยทีเดียวครับ ตัวกระจกเป็นแบบตัดเหลี่ยมสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็อันนี้ผมแรปพลาสติกไว้อยู่ฮะก็เป็นกระจก sapphire เหมือนกันนะครับ โชว์เครื่อง Power Reserve 80 ชั่วโมง ตัวเคสก็ Ceramos นะครับ สีทอง ทนทานต่อการขีดข่วนครับ รับประกันตัวเครื่อง 5 ปี เป็นสายแบบใหม่ แล้วก็บานพับเป็นแบบปีกผีเสื้อครับ Butterfly 3 ทบล็อก กดเปิดปิดได้ง่ายๆนะครับ นี่ฮะ ความหนาของตัวเรือนอยู่ประมาณนี้ พาชมความสวยดูรายละเอียดแต่ละมุมของรุ่นนี้นะครับ รุ่น DiaStar รุ่นที่เคยขึ้น top Number 1 ของ Thailand นะครับ ที่ขายดีประจำเดือน แล้วก็ด้านในก็จะดูเป็นแบบมองกระจกอะฮะจะเป็นโดม สี่เหลี่ยมตัดเหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมด้านบนเหมือนพีระมิดนะครับ สวยงามจริงๆ แล้วก็มีโลโก้ Rado ส่วนโลโก้สมออยู่ด้านข้างนะครับ ตรง9นาฬิกาพาชมประมาณนี้ครับ ราคาเดี๋ยวมาให้ดูราคาว่าราคาเท่าไหร่ตอนนี้ อยู่ที่ 89,900 บาทครับ มีที่ช็อป Rado Central World นะฮะครับผมประมาณนี้ สวัสดีครับ